อืม
ที่นาขายไปราคา200,000ที่ไม่เอากำไร
ถูก
รถข้าพเจ้า
ครับนี่ครับเบิ่งป้ายทะเบียนพร้อมครับนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวปะเดี๋ยวอ่ะ
เอาทีละประเด็น
เดี๋ยวทีละประเด็นแล้วก็คราวนี้ รถคันนี้โดยพี่ดำพี่ดำมาเนี่ย
อ่ะพี่เพชร
พี่ดำมา
มาพี่ดำมา
มานี่สิส่องเบิ่งเอา
นะพี่ดำเป็นพยานในการไปซื้อรถครั้งนี้ว่า
อืม
หน้ารถนะคะเขาเขียนป้ายว่าราคา160,000 นั่นคือเงินดาว
ค่ะ อืม อืม
นะ บอกไปราคาเต็มเท่าไหร่
จักอยู่ว่าบ่ได้มานำก็จะฮู้จักหลายๆ
ก็บอกไปสิได้มีหลักฐาน
นั่นล่ะ
นะราคาเต็มคือ320,000 แล้วไปต่อเขาเหลือ270,000 นะคะ
อืม อืม
FC ทุกท่านเนาะ
อืม
นะคะแล้วก็อยากชี้แจงตรงนี้ว่ารถคันนี้วันนี้ทำถูกต้องตามกฎหมาย
อืม อืม
มีทะเบียนไม่ได้หลอกลวงหรือต้มตุ๋นใคร
อืม ค่ะ
แล้วก็เอาเงินจากที่พี่มะละกอชาแนลมานั่นก็คือเงินยืม
อืม
ไม่ได้ไปหลอกลวงหรือไม่ได้ไปขอเงินเข้ามาซื้อคุณเข้าใจคำว่าเงินเปิดรับบริจาค
อืม อืม
กับเงินที่ขอยืม คุณเข้าใจคนละประเด็นขอยืมนั่นคือข้าพเจ้าต้องคืนทุกบาททุกสตางค์
อืม
จำนวน10,000 บาท
อืม
นะค่อยมีเอกสารหมดนะคะถ้าเงินที่ออกจากธนาคารว่าจำนวนเท่าไหร่
ก็คือยืมเงินมา10,000 บาท
ไม่ใช่
100,000
เอา 100,000 เอาได้ยิน
100,000 บาท
100,000 ส่ง
หนึ่ง
ส่งเดือนละหมื่น
ส่งเดือนละ 10,000 บาท
เดือนละ 10,000
ก็
เพราะว่าข้าพเจ้าทำคลิปชี้แจงไปหมดแล้วในวันนั้นเนาะแล้วก็วันนี้มาเปลี่ยนทะเบียนรถ
อ๋อ อืม
นะมาเปลี่ยนทะเบียนรถเป็นชื่อของพี่นัท
ค่ะ
โดยถูกต้องนะคะ
ตามกฎหมาย
ก็ตามกฎหมายนะนามสกุลก็ไม่ต้องไปดูคุณก็ไม่ต้องมามโนกันเนาะเดี๋ยวพี่นัทจะขึ้นไลฟ์สดแล้วบอกอีกที
อืม พี่นัททำไมมันดับอ่ะ
นะเอาทำไมมัน
แบตหมดบ่
ก็หมดร้อนดิ
อ๋อรถก็มาทางนี้เดี๋ยวรถเขาออกมาพี่นัทขยับมา
มาเดี๋ยวไปพูดที่
ก็
อ่ะ
บ้าน
พี่นัทก็ขอชี้แจงเนาะตามนี้นะคะ
อ้าวถ้าไม่พูดก็อ่านบาย
อะไร
บายผมเลย
อ่ะไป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 
โอ้ย
ปิดปิด
โอ้ย
จะเอาอะไรเดี๋ยวจะถ่ายคลิปก่อน
ปิดปิด
นี่จะใส่ป้ายทะเบียนให้นี่
มา
โอ้
ใส่เลย
ย
ร่วมด้วยช่วยกันหน่อยสิ
พี่ดำ
โอ้ย
ทำไมมันดับ้
โอ
ยากแล้ว
อ่อนกระดูกกระเดี่ยวน้ำ
พี่ดำเปิดแล้วป่ะ
เป
กดหรือยัง
กด
มันได้แค่ไหน
กดเลยนะ
ต่อ
กด
ได้ด้วย KineMaster ไหม
เลขมันไปแล้วครับกดแล้ว
กดแล้วมั้โอเค
ได้หน้าหรือ
ป้าที่ถั่วมันยังนี่
ไปเลย
อ๋ออย่าลีลาหลายสิติกติดเนี่ย
ป้า กอไก่
ข่อยสิ
นี่มันไม่
โอ้
เลยเหรอ
ได้กด
พอพานต้องวางตั้งนะครับ
เออ
ไม่ได้กดเลยเมื่อกี้ไม่เลย
วางตั้งอยู่แล้วนะครับ
มันต่อได้ไหมมันดับไปเลยมันดับไปเฉยเลยหรือว่ามันเต็ม
มันไม่เต็มหรอก
ก็ตัวอักษรคืองามแท้เลขก็คืองาม
มาน้องต่อให้
เดี๋ยว
แท้
มันไม่ได้ต่อตรงนั้นไม่มีเลย ได้ป้ายทะเบียนใหม่แล้วพี่ดำกำลังติดให้ดีเด้อ
ทะเบียนสวยด้วยนะกพก็น่าจะเดือนกุมภาเหมือนที่พี่นัทพูดแหละ
ทะเบียนสวย ใช่เดือนกุมภาแล้วก็ชื่อพี่นัทก็ชื่อกนกพร
อืม
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
มันมีแต่รักกับรัก
เมษา แต่ตอนนี้บ่าวเบียร์ท่าพนมหาย เบียร์หาย อ้าวเปียกแล้วนะ
ป๊าดที่สุด โกโพ มันคืองามแท้
ทะเบียนสวยนะพี่ดำนะ
ครับสวยครับ 984 ป๊าดที่สุด
โอเค
มาตันไว้ซะตัวนี้ตัวกลางนี่ ไปไสบ่เป็นเลย <laughs> อยู่ขี้งิ่งแม่นบ่ แม่นบ่พี่เพชร
ติดแน่นๆเด้อ
เอ้ย หากินมานี่อย่างนี้ บ่ยอมออก อ้าว ครับ แล้วล่ะครับ ขอบคุณครับ
โอเค วันนี้พี่ดำก็มาติดป้ายทะเบียนใหม่ให้เด้อ ตอนนี้ก็สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกท่านเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ